ใหญ่มาก
안녕하세요. 나는 닝입니다. This is my first time to cook Korean food and <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ning Nong Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็จะมาทำอาหารเกาหลีนะทุกคนชื่อว่าทักบกกุมทังหรือว่าทักโดเรทังนะคะทุกคนเป็นแกง ไก่เกาหลีนะทุกคนเป็นแกงเผ็ดนะคะทุกคนรสชาติน่าจะถูกปากคนไทยนะคะ รสชาติจะหวานเผ็ดนะคะทุกคนแล้วก็กินกับโซจูคือ number one มากๆค่ะทุกคนใครนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของหนิงเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะ안녕하세요. 나는 닝입니다. This is my first time to cook Korean food and <laughs> let's see what happened. Let's go.